องโตกับปลาเข็งสองโต
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ฮอดยามกินแล้วก็กะเวอกะเวอยากไปหาอยู่หากิน มาพ้อลุงไข่อยู่กลางทางพอดี เพิ่นไปตึกกบ สบายดีจ้า หักขาแล้วบ่
อุ้ย คือหลายของแท้
ตัวนั้นเทื่อได้ตัวใหญ่เลยขึ้นไปนะ
ปาด
ได้ละงามันบนเปิดงา
นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว ดึงเลยค่ะ
เห็นบ่
เป๊บๆ โอ้ นี่เด้ กบกับปลาเข็ง
ใหญ่เติบเลยเนาะ
กบปีนี้บ่นี่ โอ้ ใหญ่เลย ฮะ หาอาหารแลง สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อ เฮาสิพาทุกคนมาหาเลาะทุ่งนายามมื้อแลง มาหาปลาน้ำข้น อ๋อ เจ้าคือฮู้ลุง อ๋อ เลาะทุ่งนาพี่น้อง บ่อันนั้น บ่ฮู้ว่าน้ำข้น พากันอยู่เฮือนเบิดมื้อจนค่ำ เบิ่งแน่ น้ำแถวนี้กำลังสิแห้ง ปลาอยู่ในนี่ ต้องเบิ่งก่อนเนาะ อยากเอาน้ำลงมาปล่อยใส่นา ช่วงนี้ลุงเลินกำลังเอาลงนาเราอยู่ เพราะว่าเฮาดำข้าวใส่แล้วเด้ น้ำมันขอน ข้าวกำลังเขียว ตอนนี้เฮาสามารถเก็บน้ำไว้ในไฮ่นาได้แหละ ฝนก็คือบ่ตกบ่หยัง ปาด ขนาดมันก็ตก มันบ่ตกประมาณ 3-4 มื้อน้ำแห้งเลย เพราะว่ามันแดดลมๆ ข้าวเขียวกะจีเลย สิพาเลาะหาปลาน้ำขอนแต่หัวปีขนาดเลยปีนี้ เดี๋ยวรอลุ้นว่าเฮาสิพ้อบ่นี่ น้าสาวนะเพิ่นลงไปใส่ปุ๋ยข้าวแล้วเพิ่นได้ขึ้นมาหลายเติบ หักแบ่งกินน้อยหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือปล่อยลงสระ อันนี้น้ำยังหลายอยู่ เขาน่ะ อ๋อ ฮอยเจ๊แน่ๆเลยนี่เบิ่ง เพิ่นเอาขึ้น <laughs> เมื่อแล้ว โอ้ นี่ทุกคน พ้อโตแรกกะเน่าจ้อย เห็นแต่ฮอยตีนหมา เห็นบ่นี่ มันมาหากิน โนนกกมะขาม โนนสวนเก่า แถวนี้น้ำแห้งแล้วยังบ่พ้อปลาจักโตเลยที่มันยังน่ะเนาะ เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งโนนกกกระถิน 5 โมงบ้านซอนยังแจ้งจังป่างแบบนี้เลยเด้ทุกคน เสียงรถไถก็บ่ค่อยหลายแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าดำนาแล้วก็หลายคน บ่มีปลา แต่ว่าพามาย่างเลาะเบิ่งวิวบรรยากาศยามมื้อแลง มาออกกำลังกายขา ได้ป้าแจ่ทางหน้าเจ้าคือว่ามีน้ำแนมลงไป อ๋อ แล้วเลาะแล้วบ่ เราบอกว่าบ่อนใดที่มันตักนะ เราบ่ได้ตัก เราหาเอาแต่ตัวมันเน็ตๆ ตักเบิ่งบ่ น้ำซ้ำนี่มันกำลังนี่นะ มื้ออื่นน่ะพอดีมันมีปลาเสียงตะแลบตะแลบอยู่ เห็นบ่ เมื่อกี้เสียงปลาดิ้นตะแลบ บ่ดิ้นให้เห็นซ้ำบัดนี้ นั่นนั่นนั่น งมได้บ่จัก งมได้แน่ๆ เลยที่มันไปแลบนะ โอ้ นาแต่ละไฮ่น้ำพอดีงมปลาขอนเลย มื้ออื่นนี่พอดีเนาะ เฮามาตอนที่สวยๆ นะจักหน่อยหั้นนะปะ กำลังอยากเที่ยงนะ น้ำพอดีแห้งเลย มันแดดลมนะ น้ำแห้งไวคือหยังนี่ นี่ทุกคน งมหาซ้ำนี่นะ น้ำซ้ำนี่พอดีงม อู้ พอแล้ว พอแล้ว พ้อแมงดาน้อย นี่ เดี๋ยวสิเก็บเมือปล่อยใส่อ่างให้มันใหญ่ หมานหมาน ได้แมงดาตัวหนึ่ง นี่ทุกคน ช้อนงมพ้อแล้ว เห็นปะ เห็นบ่ตัวปลา นี่ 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 ข่อยต้องได้แหละ นี่ อู้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ตัวใหญ่แล้ว สองตัว มันหย่นตมทุกคน นี่ทุกคน งมปึ๊บพ้อปั๊บ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีปลาเข็ง นี่ น้ำมันพอดีงมมื้ออื่นนะ คันฝนบ่ตกนะ ซ้ำสิแห้ง ย่านแต่หมานั่นมาเลาะกิน คันเฮาบ่เอานะ หมามันมาเลาะท่ง มีแต่ฮอยตีนหมา ใส่ ป้าบ่ใส่อัน ระวัง พุ้น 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 ปาดโธ่
เอาแล่นไปทางไหน
เรียบร้อยไปแล้ว ได้บ่เนี่ย สองรอบเลยป้า ได้บ่
บ่ได้จ้ะ
นี่ ปลาดุกเขายังบ่เห็น ให้เราเอาให้ได้ก่อน ทุกคน ลุ้นว่ามันสิมีบ่นี่ นี่เด้ มันมักอยู่ในตกลอกเล็กๆ นะเนาะ นี่ นี่ตัวใหญ่เด้ ซ้ำพอดีคิดเลยนี่ ทุกคน บุตรลูกปลาดุกนาเด้นะ จนใหญ่ นี่ ได้หลายโตแล้วเด้อ ใส่นี่ปะ นี่เด้ ปลาเข็ง ทุกคน สอง เดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่ตัวหนึ่ง ใช่ปะ ใช่แล้ว นี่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  เห็นปะ นี่ สาม นี่ ได้อีกแล้ว อือหือ สี่ตัว
แล้วเนาะ
นี่ทุกคน ปลาเข็งนี่มันงมง่าย เฮาบ่ต้องอัน
มันหัวสักไว้อยู่
เออ งมแล้วมันลงมานี่ นี่ โอเค ไฮ่เดียวได้นี่นะ ได้สามสี่ห้าโตเกือบพอ 10 ละ แต่เบิ่งเนี่ยมันเฮ็ดอันป้อนหนาขึ้นมาโพ
หัวซักกระเด
ปลาเข็งเนี่ยผู้ น้ำส่ำนี้พอดีงม คันเฮาอยากขวดผงไว้ อันผงไว้แล้วกะตักเอาก็ได้เด้ หากบ่ได้พากันเฮ็ดผงเด้อ งมโลดตามตอกล็อก ย่านมันถืกใจหมาโพด แมงดา แมงดา สิบ่ตอดมือบ่นี่ แมงดาแล้วมันมีอันนั้นในหน้ามัน มันมีลาย มันเฮ็ดแต๊บใส่มือโลดได้ ผู้ใดเคยถืกเนี่ยพี่น้องเจ็บเด้อ ผู้มือข่อย ข่อยลงมางมขี้ตมแล้วนะจ๊ะ จะได้ใส่
มันบ่ดิ้น มันบ่เห็น มันดิ้นหัวซักแล้วก็
โกนซอนพอกบน้อย เดี๋ยวโฟกัสเล็บเด้อ ตัวพอป่นแล้ว เดี๋ยวฉันจะเห็นบ่ขี้มัน นี่ เจ้าตัวใหญ่แฮง ใส่เบิ่ง ผู้ ตัวใหญ่แล้วนั่น เบิ่งติ ไฮ่ใดที่มันแห้งแล้วคนบ่พ้อนะพี่น้อง มีแต่ฮอยอันหมา นี่ปลาเข็ง แห้งกระต่ายเดี๋ยวนี้ปลา อุ้ย ทันได้ตาย ดวงดีพ้อเซยตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวจะไปลงน้ำให้เบิ่ง ทันได้ตายอะลีนี่ นี่มันตายแล้วเห็นปะ เสียดายได้ตัวบักใหญ่หนึ่งจนแข็งแกงแดงเลย อันนี้มันยังดิ้นอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้ว ฟ้ายังแจ้งจังปางเลย ส่วนเฮายังหาเลาะท่งเลาะท่าหาอยู่หากินอยู่ เดี๋ยวย่างไปอีกไฮ่สองไฮ่เท่านั้นก็โง่เมือแหละ อันนี้นะบ่อนซุมเฮาเช่าเฮ็ด 2 ปีเนาะ ตกมาปีนี้เขาเจ้าให้มันเป็นหญ้า ซ้ำสิหญ้าเต็มเลย อุ้ย เบิ่ง เบิ่งสิไปเอากบ ไปเอากบ อุ้ย สิได้บ่ได้นี่นะ กบพี่น้อง กบ อยากบอกเลยว่ากบใหญ่นี่นั่น อุ้ย กบบ่จักว่าหัวเมื่อกี้นะ อุ้ย อุ้ย
ไปอีกซะ
นี่ทุกคน อุ้ย อุ้ย สิให้เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งอีกเทื่อดอกเนาะ ว้าว <laughs> อ่ะ ถ้าเบิ่งอยู่กับครู อุ้ย งมกบอีกก่อน
กบเด้อหั่นวะ
น้ำบักหลายๆ แต่ว่างมปลาได้เฉย
สบายดี
ในนี้คือสิเป็นๆ แต่ว่าบ่มีปลา นี่ทุกคน เขานาซาวเด้ หนึ่ง สอง โอ้ย ตัวนี้มีตัวหน่อย อู้ นี่ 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 สี่ อุ้ย แมงดา หาตักเอาปลาซิวนำบ่
ตักได้บ่
มันบ่ได้เข้าเด้อ เฮาบ่ได้ อุ้ย
โอ้ มันออกมันฮ้อน
เห็นก็บ่ได้เลียซ้ำ จุ่มลงไปได้สอง เจ็บเด้ โอ้ ปาด ปลาซิวหลายดีปะ ก็ใหญ่อยู่เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว ขด ขดผูก ก็ใหญ่อยู่เด้อ ได้มา เห็นไหม กลายเป็นเปื้อน
คักว่า
ได้แล้ว นี่สองตัวเลยทุกคน มือเดียว
ว่างนั่นคือ
นั่นๆ หลุดมือไปแล้ว นี่ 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 ฮะ โอ้ ดิ้นอีกแล้ว เออ ป้าโถ ขี้มันเสียบปะ ได้มาสองผู้เดียวเจ้าผู้
เออ
กับลูกมันตัวหนึ่ง
ลูกมันตัวหนึ่ง
เบิด น้ำส่ำนี้กำลังพอดีงม นี่ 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 นี่ปะ นั่น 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 นี่ บอกเลยว่ามาเอาปลาขอนนี่นะเปื้อน นี่ นี่ มันดิ้นอีกแล้ว ใช่ปะ
น้ำภูเขาตัวนี้
นี่ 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 ปลาเข็งพี่น้อง ปลา มีแต่ปลาเข็ง โอ้ย ต่อย อู้ อีกแล้ว อีกแล้ว ใช่ โอ้ ຕົກຄັກໆ. ອ້າວ โอ้ จุเจ้า ปลาดุก ปลาดุก
เอาอูตั้งเอาไปนะ
ปลาดุก ปลาดุก เบิ่งเงาเขานี่นะ ทำลายวัชพืช เดี๋ยวสิมาล้างดินออกให้เบิ่งทุกคน ว้า เดี๋ยวเห็นบ่ เป็นด่านขาวไตกันเลย อื้อหือ โอ้ย สวยอยู่ เจ้าได้หลายเติบเบิ่งติ
นี่ตก
ขึ้นมาจ้ะ อื้อหือ โอ้ แม่ตัวใหญ่ นี่ ได้ทั้งกบ ได้ทั้งปลาเข็ง พี่น้อง มีแต่ปลาเข็งอ้อยต่อยเลย ปาด กบน้อยปีนี้ได้เบิ่ง
ผู้ ใหญ่แท้เนาะ
โตบักใหญ่ๆ หนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นซอนสิมาเลาะใหม่พี่น้อง มาค่ำสิพากันเมือแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่า คันแม่นอูก็ได้อูหนึ่งเนาะ อิ่มย้อนอยู่เด้อจ้า สมกับมาค่ำ อีกอย่างน้ำก็ทันได้แห้งหลาย โตกำลังสิแห้งมื้ออื่นนะพอดี คลิปนี้ก็คือสิได้ลาแล้วเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจสวรรค์เด้อเนาะ เมือแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า